สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์ การแพทย์แผนไทย สมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐช่วงนี้ก็จะยังคงเน้นในเรื่องของในการตรวจร่างกายผู้ป่วยในส่วนของทรวงอกก็มีความจำเป็นจะต้องตรวจผนังทรวงอกเต้านมปอด และก็หัวใจ ฟังหัวใจเนี่ยพอฟังหัวใจเนี่ยการเต้นของหัวใจนะครับ เราก็อาจจะฟังได้หลายจุดนะฮะหรือถ้าเรามีเวลาน้อยนะเราก็ฟังที่จุดใต้ราวนมข้างซ้ายนะถ้าพิจเป็นภาษาแพทย์หน่อยก็บอกว่าให้คิดว่าเนี่ยกระดูกไหปลาร้าทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ดูว่ากึ่งกลางไหปลาร้านะลากเส้นลงมาเรื่อยๆมาจนถึงช่องซี่โครงช่องซี่ห้าและกึ่งกลางของสองอันเนี่ยครับจุดนั้นนะฮะเป็นจุดที่จะฟังเสียงยอดหัวใจหรือเอเปกของหัวใจฟังหัวใจได้ชัดที่เราคลำหัวใจได้ชัดนะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะฟังความผิดปกติชัดเจนมากขึ้นเราก็สามารถที่จะเลือกฟังตำแหน่งสำคัญสำคัญของหัวใจก็คือตำแหน่งที่จะมีสะท้อนการได้ยินความผิดปกติของลิ้นหัวใจด้วยนะครับลิ้นหัวใจเนี่ยนะก็มีตำแหน่งช่องซี่โครงที่สองด้านขวาที่สองด้านซ้ายแล้วก็เยื้องๆมานิดหนึ่งตรง สาม สี่ ต่อกันจุดที่หนึ่งก็คือช่องที่สองขวา จุดที่สองคือช่องที่สองซ้ายนะครับช่องสองก็อยู่ประมาณนี้ขวาจุดที่หนึ่ง สองซ้ายจุดที่สองแล้วก็มาบริเวณนี้นะครับรอยต่อระหว่างช่องสาม สี่เยื้องเข้ามาในนิดหนึ่ง แล้วก็จุดที่ใต้ราวนมบริเวณที่จุดตัดของ เส้นลากกึ่งกลางของไหปลาร้าตั้งฉากมาตัดกับ ตัว ช่องซี่โครงที่ห้านะครับก็จะเป็นสี่จุดจุดแรกที่อยู่ข้างขวานี่ก็จะเป็นจุดที่จะฟังเสียงลิ้นหัวใจ aortic valve นะลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่าง ventricle ซ้ายล่างกับเส้นเลือดเอออร์ตาด้านขวานี่จุดที่สองก็จะเป็น pulmonary valve ก็คือเป็นลิ้นที่กั้นระหว่าง ventricle บนกับเส้นเลือด pulmonary artery ไม่ให้จุดที่สามก็จะเป็นจุดตำแหน่งที่ตรงกับตำแหน่งของลิ้นหัวใจไตรคัสปิดก็เป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างหัวใจเอเทรียมคือข้างขวาบนกับข้างขวาล่างแล้วก็จุดที่บริเวณช่องซี่โครงที่ห้าที่ตัดกันตรงจุดใต้ราวนมเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของลิ้นหัวใจไมตรัลหรือลิ้นหัวใจไบคัสปิดซึ่งเป็นลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างเวนทริเคิลคือหัวใจซีกซ้ายด้านล่างกับด้านบนนะครับตรงนี้จะค่อนข้างได้ยินชัดนั้นเวลาเราฟังเราก็พยายามฟังตำแหน่งสำคัญสำคัญ เหล่านี้สี่ตำแหน่งก็จะฟังได้ยินเสียงหัวใจปกติหัวใจของเราก็จะเต้นได้ยินสองเสียงฝรั่งเขาเรียก เอส หนึ่ง กับ เอส สอง แต่จริงๆมันก็คือเต้นตุ๊บตุบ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 หรือรับจบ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 เนี่ยก็จะได้ฟังเลยว่าเสียงหัวใจเต้นมันก็จะแบบนี้มีสองเสียงเต้นสม่ำเสมอไหม แล้วก็ถ้าเกิดมันมีความผิดปกติของลิ้นหัวใจมันอาจจะได้ยินเสียงฟู่แทรกอยู่ตอนใดตอนหนึ่งของเสียงหัวใจนะเช่นตุ๊บฟู่ตุ๊บตุ๊บฟู่ตุ๊บตุ๊บฟู่ตุ๊บหรือตุ๊บฟู่ตุ๊บตุ๊บฟู่ตุ๊บคือมีเสียงฟู่หรือเสียง murmur นี่อาจจะเกิดจากการตีบหรือการรั่วของลิ้นหัวใจก็ได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้ได้ยินเสียงผิดปกติหรือบางคนอาจจะได้ยินเสียงการเต้นที่มีเสียงเหมือนจะมีเสียงสามเสียงสี่แทรกออกมามันก็จะเกิดความผิดปกติไปแต่โดยส่วนใหญ่ที่เราเจอบ่อยๆก็มักจะเป็นเสียงจากลิ้นหัวใจรั่วหรือตีบที่เราเรียกว่าเสียงฟู่หรือเสียง murmur นี่เองอันนี้ก็เป็นการตรวจร่างกายในส่วนของช่วงอกหรือทรวงอกที่เรียกว่า chest ก็คือตัวทรวงอกตัวเต้านมตัวปอดแล้วก็ตัวหัวใจนะครับ คือในทางการแพทย์แผนไทยเองนะครับหัวใจหรือหทยังเนี่ยก็จะถือว่าเป็นธาตุดินปัปผาสังหรือปอดก็ถือว่าเป็นธาตุดินด้วยเช่นกันส่วนเต้านมเนี่ยนะเรียกว่าถันประโยธรตรงนี้ก็จะไม่ได้ระบุว่าเป็นธาตุชนิดใดชนิดหนึ่งเนื่องจากมันมีองค์ประกอบที่สำคัญคือมีธาตุหลายๆธาตุมาประชุมรวมกันอยู่ด้วยกันแยกยากนะเพราะนั้นเต้านมมีทั้งผิวหนังไขมันต่อมน้ำมันต่อมน้ำนมท่อน้ำนมมีอวัยวะท่อกวงคือท่อน้ำนมอยู่กล้ามเนื้อผนังทรวงอกมีอะไรประกอบกันเยอะเลือดมาเลี้ยงมีน้ำเหลืองมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นอะไรที่มารวมๆกันหลายอย่างก็อาจจะไม่ได้แยกเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งแต่เวลาดูก็อาจจะดูว่ามันมีธาตุอะไรอยู่บ้างและธาตุนั้นอะไรผิดปกติกับอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมคิดว่าการที่เขาไม่จัดเอาเต้านมเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งนั้นเพราะเหตุว่าคำว่าธาตุเนี่ยมันหมายถึงสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ของร่างกายแต่เราก็พบว่าในปัจจุบันคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมก็สามารถที่จะตัดเต้านมทิ้งไปเลยได้แล้วก็ทำเต้านมเทียมมาใส่ใหม่ ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันสามารถตัดทิ้งได้มันก็จะไม่ได้สำคัญว่าขาดหายไม่ได้ก็เลยอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นธาตุก็ได้นี่ก็เป็นตัวที่จะเทียบมาทางการแพทย์แผนไทยทีนี้ตัวปัปผาสังหรือปอดมันจะเกี่ยวพันกับตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือธาตุลมที่ชื่อว่าอัสสาสะปัสสาสาวาตาเพราะฉะนั้นการตรวจปอด ไม่ว่าจะเป็นดูคลำเคาะฟังเหล่านี้เมื่อมันมีความผิดปกติมันก็จะช่วยบอกได้สองส่วนคือหนึ่งบอกตัวปัปผาสังซึ่งเป็นธาตุดิน กับอันที่สองบอกตัวอัสสาสะปัสสาสะวาตาซึ่งเป็น ธาตุลม แล้วจริงๆถ้ากรณีที่เราฟังเสียงในปอดแต่ก่อนเนี่ยก็บอกยากนะว่าเขาใช้เครื่องมืออะไรนะส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้หูแนบทรวงอกหรือจะใช้เป็นกระบอกฟังแทนนะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย การแพทย์แผนปัจจุบันเขามีเครื่องมือที่ชื่อว่า stethoscope มันคือหูฟังอ่ะอุปกรณ์ช่วยฟังนั่นเองอ่ะให้หมอฟังเสียงได้ชัดขึ้นผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วแพทย์แผนไทยก็สามารถมาประยุกต์ใช้ในการฟังได้ พอฟังแล้วนะครับถ้าเกิดการฟังเสียงปอดเมื่อกี้ผมอธิบายไม่ทันครบถ้วนนักการฟังเสียงปอดเนี่ยนะครับถ้าเสียงปกติเสียงมันจะใสดังสม่ำเสมอ แต่ถ้าเสียงเบาลงแล้วเคาะโปร่งน่าจะนึกถึงลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดที่เรียกว่า pneumothorax แต่ถ้าเคาะทึบเสียงเบาลงก็อาจจะนึกถึงว่ามีเลือดในช่องเยื่อหุ้มปอดมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดมีหนองในช่องช่องเยื่อหุ้มปอดน้ำเนื้อหนองเลือดเนื้อก็คือก้อนเนื้อในปอดนะเป็นเนื้องอกเป็นก้อนมะเร็งนะครับแล้วอีกอันนึงก็คือปอดแฟบปอดไม่มีลมนะปอดแฟบ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าบางทีเสียงมันอาจจะไม่ได้เบาหรือดังขึ้นแต่เสียงมันก็ปกติแต่มันมีเสียงแทรกเสียงอื่นแทรกออกมาเรียก adventitious sound นะฝรั่งเรียกอย่างนี้เสียงแทรกเช่นเสียงฟังแล้วเหมือนเสียงคนเป่านกหวีด วีดวีดวีดเข้าหรือวีดหายใจออกก็เถอะอันนี้สะท้อนถึงกรณีที่มีหลอดลมตีบแคบทำให้ลมผ่านช่องแคบๆแล้วเกิดเสียงขึ้นมาอาจจะพบในคนไข้ที่เป็นโรคหอบหืดมีหลอดลมตีบแคบหรือเป็นถุงลมโป่งพองที่มีการตีบแคบหดรัดของท่อลมหลอดลมด้วยแต่ถ้าได้ยินในเด็กที่อายุน้อยกว่าห้าปีบางทีอาจจะได้ยินเสียงเป็นวีดเหมือนกันแต่วีดมันค่อนข้างจะทุ้มๆนะพวกนี้ก็จะสะท้อนถึงเรื่องของหลอดลมฝอยอักเสบพันซึ่งจะเจอในเด็กนะในผู้ใหญ่เกิน หรือในเด็กเกินห้าปีก็จะไม่ไม่พบละอีกเสียงหนึ่งเราเรียกว่าเสียง crepitation นะเสียงกรอบแกรบเสียงกรอบแกรบนี่มี fine crepitation คือเสียงละเอียด กับ coarse crepitation คือเสียงหยาบไอ้เสียงละเอียดง่ายๆคือเวลาเรามือขยี้เส้นผม เวลาเรามือขยี้เส้นผมนะครับมันจะได้ยินเสียงแบบนั้นนะถ้าเราฟังเสียงแบบนี้ในปอดได้มันจะสะท้อนเรื่องของพวกน้ำท่วมปอดนะครับน้ำท่วมปอดก็คือมีการคั่งของเลือดการกำเริบของโลหิตตัง นะมีการกำเริบของธาตุน้ำทำให้มันมาท่วมปอดนะทำให้หัวใจทำงานไม่ดีเสียงก็ฟังได้เหมือนเราขยี้เส้นผม แต่ถ้าฟังได้เสียงกรอบแกรบเหมือนเราขยี้ใบไม้แห้งอันนี้ก็จะสะท้อนถึงว่ามีลักษณะของปอดบวมปอดอักเสบหรือปัปผาสังพิการนะครับตรงนี้ก็ก็จะสามารถช่วยแยกได้ในระดับหนึ่ง ส่วนหทยังนะครับในทางการแพทย์แผนไทยเราหทยังเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวที่สะท้อนความเป็นธาตุดินเขาเรียกหทัยวัตถุกับตัวที่มาช่วยให้เกิดการทำงานได้เขาเรียกหทัยวาตะ นะหทัยวาตะก็คือคล้ายๆตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการบีบคลายตัวของกล้ามเนื้อผนัง กล้ามเนื้อผนังหัวห้องหัวใจนะครับตัวหทัยวัตถุจะประกอบเป็นสองส่วนคือมังสังหทยรูปก็คือตัวกล้ามเนื้อหัวใจตัวที่เป็นคล้ายๆดอกบัวตูมนะทำหน้าที่หดขยายมังสังและกล้ามเนื้อคือง่ายๆก็คือกล้ามเนื้อหัวใจ กับวัตถุหทัยรูปวัตถุหทัยรูปเนี่ยมันจะเป็นจุดหรือเป็นแอ่งอยู่ที่บริเวณหัวใจด้านขวาบนนะที่เรียกว่า right atrium atrium ขวาบนและจุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ผนังด้านบนและผนังตรงนั้นนะครับจุดตรงนั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับจุดที่เป็น sinoatrial node หรือจุดกำเนิดไฟฟ้าหัวใจหรือ เอส เอ node นั่นเองทางการแพทย์แผนไทยตรงวัตถุหทัยรูปก็ถือว่าเป็นที่อยู่ของวิญญาณขันธ์เป็นที่อยู่ของจิตฉะนั้นในการที่คนไทยเราทางพุทธศาสนาเอ่ยทางคนตะวันก่อนคือบอกว่าของเราเนี่ยจิตกับใจอยู่ด้วยกัน เราถึงเรียกว่าจิตใจดวงจิตอยู่ในดวงใจเพราะว่าจิตเนี่ยมันไปอยู่ตรงวัตถุหทัยรูปซึ่งเป็นดวงใจที่อยู่ในส่วนที่เป็นซีกขวาบนนะหรือที่เรียกว่า right atrium นะซึ่งการฟังหัวใจของการแพทย์แผนไทยนะเท่าที่ผมดูศึกษาอยู่ในตำราส่วนหนึ่งก็จะพบเขาจะพูดความผิดปกติของหัวใจอยู่สามเรื่องด้วยกันอันหนึ่งเขาเรียกว่าหัวใจบวมอันที่สองหัวใจอ่อน อันที่สามหัวใจฝ่อคำว่าหัวใจบวมก็คือหทยังกำเริบหัวใจมันมีขนาดโตขึ้นนะครับในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็อาจจะเจอได้กรณีที่แรงดันไปปอดสูงก็จะทำให้หัวใจ ซีกขวาโตได้เกิด cardiomegaly cardio แปลว่าหัวใจ megaly แปลว่าโต cardiomegaly หัวใจโตแล้วก็ทำให้หัวใจมันบีบต้านเพื่อจะส่งเลือดซีกขวามันต้องส่งเลือดไปที่ปอดไปฟอกที่ปอดพอมันต้องบีบเยอะเพราะมันมีแรงดันเยอะนะสุดท้ายมันก็จะมีแรงดันทำให้เส้นเส้นเลือดแถวคอแถวอะไรมันโป่งตึงขึ้นมาทำให้เกิดหัวใจวายขึ้นมาเลือดคั่งขึ้นมาได้ดังนั้นหัวใจบวมหรือหัวใจโตเนี่ยก็ได้อาศัยจากการคลำเขาบอกให้คลำบริเวณด้านซ้ายนะครับใต้ราวนมดูว่ามัน มันมีขนาดที่มันใหญ่มันโตมันมันหรือมันแทนที่มันจะอยู่ในช่องซี่โครงที่ห้ามันเลยช่องซี่โครงที่ห้าไปอีกหรือเปล่านั่นสะท้อนมันอาจจะมีหัวใจบวมหรือหัวใจโตอันที่สองที่เขียนไว้ในตำราแพทย์แผนไทยก็คือหัวใจอ่อนหัวใจอ่อนก็จะสะท้อนเรื่องของการที่หัวใจเต้นช้าเต้นเบานะเต้นไม่เหมือนไม่ค่อยมีแรงนะเขาเรียกว่าหัวใจอ่อนกับอีกอันหนึ่งคือหัวใจฝ่อหัวใจฝ่อเนี่ยก็จะสะท้อนเรื่องกรณีที่มันมีเสียงฟู่ฟู่ฟู่เวลาเราฟังที่หัวใจอันนั้นก็คือเข้าข่ายกับการที่มันมีเสียง murmur หรือเสียงฟู่ซึ่งจะเจอในกรณีที่มีลิ้นหัวใจรั่วหรือลิ้นหัวใจตีบก็จะเป็นที่เป็นการตรวจหทยังในทางการแพทย์แผนไทยซึ่งการประยุกต์ใช้เทคนิคการใช้เครื่องมือการใช้ stethoscope ที่หูฟังเข้ามาช่วยฟังเนี่ยก็จะทำให้เราได้ยินเสียงเหล่านี้ได้ชัดเจนมากขึ้นเวลาเราฟังหัวใจ นะเราก็จะฟังว่าจังหวะการเต้นของหัวใจเป็นเท่าไหร่ในหนึ่งนาทีจังหวะการเต้นนั้นสม่ำเสมอไหมเราจะฟังว่าเสียงหัวใจนั้นปกติไหมมีเสียงหนึ่งเสียงสองตุ๊บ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 หรือตุ๊บตุ๊บมาตุ๊บตุ๊บก็มีเสียงสามมาหรือตุ๊บฟูตุ๊บตุ๊บฟูตุ๊บตุ๊บฟูตุ๊บเอาก็มีเสียงฟู่แทรกมาอย่างนี้ก็จะสะท้อนความผิดปกติได้เหมือนกัน เป็นไงบ้างครับการตรวจทรวงอกหนังทรวงอกเต้านมปอดหัวใจซึ่งจะสะท้อนทำงานหลายๆอย่างที่สำคัญของร่างกายเพราะว่าอวัยวะสำคัญที่อยู่ในทรวงอกก็คือปอดซึ่งทำหน้าที่ฟอกอากาศเปลี่ยนอากาศเสียคือมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเป็นอากาศดีคือมีออกซิเจนเยอะแล้วก็หัวใจซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องปั๊มในการปั๊มสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายการทำงานของหัวใจคนเราวันวันหนึ่งเนี่ยปั๊มน้ำเนี่ยปั๊มเลือดเนี่ยเทียบเทียบได้เป็นสิบแท้งเลยนะครับมันแท้งหลายๆแท้งอ่ะแท้งขนาดพันลิตรเนี่ยหลายแท้งเลยนะครับที่ทำงานอยู่ทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหัวใจก็จะต้องรับภาระที่หนักนะครับหัวใจทำงานสองอย่างนะปั๊มเลือดเสียคือเลือดดำ ออกไปฟอกที่ปอดแล้วก็ปั๊มเลือดแดงออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็การทำงานของหัวใจซึ่งมีสี่ห้องก็จะทำงานประสานกันแต่ละห้องก็จะมีช่องที่จะเปิดให้เลือดไหลไปมาได้เป็นแบบ one way คือไปทางเดียวเรียกลิ้นหัวใจเราก็ต้องตรวจทั้งสี่ลิ้นว่าลิ้นนั้นสัมพันธ์กับหัวใจกับปอดก็เป็น pulmonary valve ใจกับหลอดเลือดแดงเอออร์ตาที่จะส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายก็เรียกว่า aortic valve แล้วก็จะเป็นลิ้นภายในหัวใจอีกสองลิ้นก็คือที่กั้นหัวใจซีกขวาคือ atrium ก็คือไตรคัสปิด valve ประตูสามบานหรือลิ้นสามแฉกตัวหัวใจ ventricle หรือหัวใจซ้ายก็จะมีห้องบนกับห้องล่างห้องบนห้องล่างก็จะมีประตูปิดเปิดหรือหน้าต่างปิดเปิดหรือมีวาล์วเป็นวาล์วประตูสองบานหรือลิ้นสองแฉกที่เรียกว่า bicuspid หรือ mitral ซึ่งตรงนี้ถ้ามันรั่วหรือตีบก็จะทำให้เกิดเสียงผิดปกติขึ้นมา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่เป็นแพทย์แผนไทยก็จะได้ไอเดียลองไปฝึกตรวจทรวงอกตรวจหัวใจตรวจปอดนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ